ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดวงรายวันประจำวันเสาร์ที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2563 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล การพยากรณ์ครั้งนี้ โดยดูจากเลขท้ายปีพศเกิดของท่านนะครับ ยกเว้นผู้ที่เกิดวันที่ 1 ถึง 31 มกราคมของทุกๆ ปี ให้ย้อนกลับไป 1 เลข เช่น ผู้ที่เกิดวันที่ 1 มกราคมถึง 31 มกราคม พศ 2563 ให้ย้อนกลับไปเลข 2 ถ้าเข้าใจกติกาแล้ว รับฟังได้เลยครับ วันนี้ดีขึ้นครับ คุณหนึ่งจะเข้าใจกับผู้ใหญ่ได้มากขึ้น และการงานการค้าขายของคุณเองก็จะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือนะครับ จนทำให้คุณหนึ่งนั้นสบายใจขึ้น แต่ความวุ่นวายของการงานการค้าขายหรือการเรียนนั้นก็ยังไม่หมดไปทีเดียว ขอให้คุณตั้งอกตั้งใจทำงานทำมันให้อย่างดี แล้วคุณจะผ่านไปได้นะครับ เรื่องงานค้าขายการเรียนของคุณ2นะครับ ในวันนี้คุณ2จะเจอปัญหากับผู้ใหญ่คนเก่าคนเดิมเจ้าเก่าเจ้าเดิมทำให้คุณ2นั้นนะครับเบื่อหน่ายเซ็งเครียดและทำให้หงุดหงิดเอาได้ง่ายๆขอให้คุณ2มีสติแล้วก็ผ่านวันนี้ไปให้ได้นะครับ คุณ3จะมีโอกาสในด้านการเงินโชคลาภลาภปากลาภลอยลาภเสน่ห์ในวันนี้นะครับซึ่งบางท่านของคุณ3เนี่ยอาจจะเจอทุกขลาภจากบริวารคือได้มาแล้วเสียไปหรือบางท่านอาจจะได้โชคลาภจากบริวารก็เป็นได้นะครับแนะเคล็ดไว้นิดนึงตื่นเช้ามาขอให้คุณกราบพระขอพรแล้ววันนี้คุณจะมีโชคลาภดีๆเข้ามาครับคุณ3ให้ระวังเรื่องการเงินดีๆนะครับคุณซีวันนี้คุณสี่มีโอกาสจะเสียทรัพย์เสียเงินโดยไม่ได้ตั้งใจไม่ทันจะตั้งตัวทำให้คุณสี่นั้นค่อนข้างจะเบื่อเบื่อเซ็งๆเลยครับซึ่งการเสียเงินครั้งนี้มีผลมาจากคนรอบข้างหรือบริวารเป็นหลักนะครับขอให้คุณดูแลดีๆแล้วมันจะทำให้วันนี้ของคุณสี่ผ่านไปได้ครับ วันนี้คุณ5นะครับมีความคิดสร้างสรรค์ในการวางแผนการจัดการที่ดีขึ้นทำให้การงานค้าขายการเรียนของคุณนั้นเป็นไปตามที่คุณจัดสรรไว้แต่ก็ยังมีความเหนื่อยล้ามีความอ่อนล้าเพราะคุณเองต้องลงมือทำหากให้คนอื่นทำมันจะไม่ได้ดั่งใจนะครับขอให้คุณลงมือทำด้วยความสุขและมีสติมันจะผ่านไปได้นะครับคุณ5 ยังคงวุ่นวายต่อเนื่องนะครับคุณ6เล่นเอาคุณ6เหนื่อยล้ากันเลยทีเดียวและคุณ6ยังได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้างเช่นเดียวกันถึงแม้ทุกอย่างมันจะทำดำเนินการไปได้เรื่อยๆแต่จิตใจคุณ6นั้นไม่ค่อยจะอยู่กับเนื้อกับตัวเลยค่อนข้างจะเครียดค่อนข้างจะเบื่อค่อนข้างจะเซ็งจากงานที่มีหรือไม่มีก็ตามมันทำให้คุณ6นั้นค่อนข้างจะแย่ในเรื่องของจิตใจแต่ว่าก็ยังได้รับกำลังใจจากคนรอบข้างอยู่ดีนั่นแหละครับ วันนี้นะครับบริวารของคุณเจ็ดค่อนข้างจะโดดเด่นเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นลูกหลานคู่ครองคนรักลูกค้าหุ้นส่วนใครก็ตามที่มีอายุน้อยกว่าก็จะนำพาความสุขมาให้คุณเจ็ดนำความสบายใจมาให้กับคุณเจ็ดทำให้คุณเจ็ดนั้นค่อนข้างจะมีความสุขดีในวันนี้นะครับแต่ความวุ่นวายในเรื่องโดยรวมก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆยังคงมีอยู่เนืองๆเท่านั้นเองครับ วันนี้นะครับคุณ8จะมีปัญหากับบริวารของคุณ8นะครับได้แก่คนรักคู่รักนะครับลูกค้าลูกหลานลูกน้องนะครับหรือแม้กระทั่งคนที่มีอายุน้อยกว่าจะทำให้คุณ8นะครับเหนื่อยเบื่อเซ็งและหงุดหงิดมากๆแต่คุณ8ก็สามารถที่จะจัดการปัญหานี้ไปได้เพียงแต่ว่ามันเล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะครับคุณ8วันนี้คุณ9นะครับยังคงเจอกับปัญหาเดิมๆอยู่แต่เหมือนกับว่าจะเบาลงไปมากเพราะเนื่องจากคุณ9เองพอทำใจได้แล้วก็มีผลกับการเงินหรือโชคลาภวันนี้แสดงว่าวันนี้เนี่ยคุณ9จะได้โชคลาภลาภปากลาภลอยลาภเสน่ห์จากคนใกล้ตัวนั่นเองครับ วันนี้นะครับคนรอบข้างของคุณศูนย์จะเป็นปัญหาใหญ่ทำให้คุณศูนย์นั้นไม่ทันจะตั้งตัวเลยว่าจะเกิดปัญหาขึ้นเล่นเอาเบื่อเซ็งเหนื่อยกันเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะเรื่องของการเสียเงินเสียทรัพย์กับคนรอบข้างนั้นจะเกิดขึ้นในวันนี้ไม่เพียงเท่านั้นนะครับขอให้ดูแลสุขภาพดีๆในเรื่องของช่องท้องอาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้ในวันนี้เช่นเดียวกันครับ ถ้าคุณชอบให้กดถูกใจ แต่ถ้าว่ามันใช่ให้กดกระดิ่งกริ๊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 งกด Subscribe ติดตามกันไว้นะครับ ดูดวงโหราปัณยิ้มจะมาอัปเดตดวงรายวันเป็นประจำทุกวันนะครับ ขอให้คุณกดติดตามเข้าไว้ แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับ ขอบคุณครับ